สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาดูกันในส่วนของการหาลิมิตนะครับจากกราฟของฟังก์ชันนะครับ เราจะมาดูกันว่าวิธีการหานั้นหาได้ยังไง แต่ก่อนอื่นต้องขอทบทวนความรู้ก่อนว่าการที่เราจะหาลิมิตได้นะครับ เราจะต้องทราบว่า ลิมิตที่ลู่เข้าทางซ้ายจะต้องเท่ากับลิมิตที่ลู่เข้าทางขวาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อที่ 1 ของเราเนี่ย โจทย์ให้เราหาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2นะครับ โดยมีกราฟมาให้ ขั้นตอนที่ 1 ที่เราจะทำก็คือนะครับ อันนี้เป็นวิธีการสอนสไตล์ของครูเลยนะ มันเข้าใกล้ 2 ใช่ไหม หนูต้องหาให้เจอว่า 2 อยู่ตรงตำแหน่งไหน ซึ่งครูพบว่า 2 ของครูอยู่ตรงตำแหน่งสีแดงใช่ไหมครับ เสร็จแล้วครูก็ลากเส้นประขึ้นไป การลากเส้นประขึ้นไปเนี่ยจะทำให้เห็นว่าฟังก์ชันของกราฟใดบ้างที่จะมาสัมผัสกับเส้นสีแดงนะครับ มันจะทำให้เราหาลิมิตทางซ้ายและลิมิตทางขวาได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเราก็จะไปพิจารณาครับลิมิตซ้ายนะครับ ก็มาจากกราฟเส้นนี้เส้นสีน้ำเงิน ซึ่งให้ค่าเป็นเท่าไหร่ก็ต้องลากไปที่แกน y เพื่อหาค่าใช่ไหมครับ ได้ค่าเป็น 3 ดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางลบจึงมีค่าเป็น 3 นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นลิมิตที่เข้าทางด้านขวา อยากได้ค่าเท่าไหร่ ลากเส้นประไปที่แกน y นะครับ จึงได้ว่าลิมิต f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านขวา หรือเข้า 2 ทางบวกเนี่ยมีค่าเป็น 1 ดังนั้นจะเห็นว่าลิมิตซ้ายได้ 3 ลิมิตขวาได้ 1 ซ้ายกับขวาไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นข้อนี้ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 จึงไม่มีลิมิต เพราะว่ามันไม่เท่ากัน นะครับ แต่ถ้าเท่ากันมันก็จะมีลิมิตนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 ครับ โจทย์ให้หาลิมิต f(x) เหมือนเดิมนะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 2 มีกราฟมาให้นะครับ ขั้นตอนแรกเอา 2 อยู่ตรงไหน 2 อยู่ตรงนี้จุดสีแดง ลากเส้นประขึ้นไป ทำให้ทราบว่าลิมิตทางซ้ายคือเส้นสีน้ำเงินคือกราฟเส้นนี้ อยากทราบว่าลิมิตซ้ายเป็นเท่าไหร่ ลากเส้นประไปหาแกน y ดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางลบมีค่าเป็น 1 ใช่ไหมครับ จากนั้นเส้นกราฟอีกเส้นหนึ่งตื้อๆสีเขียว อยากทราบว่าได้ค่าเท่าไหร่ ลากไปที่แกน y ทำให้เราทราบว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางบวกมีค่าเป็น 2 สังเกตเห็นว่าลิมิตซ้ายเป็น 1 ลิมิตขวาเป็น 2 ซ้ายกับขวาไม่เท่ากัน ดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ในข้อนี้จึงไม่มีลิมิต นะครับ ไม่มีลิมิตประมาณนี้นะครับ ต่อมาข้อที่ 3 ครับ จงหาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 0 อันดับแรกหาก่อน 0 อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ลากเส้นประขึ้นไป ทำให้ทราบว่าลิมิตซ้ายก็คือเส้น กราฟโค้งๆทางด้านสีน้ำเงินใช่ไหมครับให้ค่าลิมิตเป็น 2 ถูกไหมครับ แน่นอนที่เหลืออีกเส้นหนึ่งสีเขียวก็โค้งขึ้นไป ก็ให้ค่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางบวกเป็น 2 ดังนั้นลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวา จึงสรุปได้ว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 0 มีค่าเป็น 2 นั่นเอง นะครับ ต่อไปข้อที่ 4 ครับ โจทย์ให้หาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0มีกราฟมาให้ หาให้เจอ0อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ลากเส้นประขึ้นไป ลิมิตซ้ายเข้าทางไหนล่ะ ทางนี้ แต่ไม่มีกราฟใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่มีกราฟลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0ทางลบก็ไม่มีลิมิต นะครับ ไม่มีเส้นกราฟอะก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรอะนะครับ ต่อไปอีกเส้นหนึ่งสีเขียวตืดๆเข้าทางด้านขวานะครับ จึงได้ว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0ทางขวานะครับ มีลิมิตเป็น0ข้อนี้กราฟมันมาชนแกน y อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องลากเส้นประไปหาแกน y นะครับ ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาไม่เท่ากัน จึงตอบได้ว่าลิมิต f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้0เนี่ยไม่มีลิมิต นะครับ ต่อไปข้อที่ 5 ครับ ให้หาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0กับลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้1นะครับขั้นตอนแรกไปดูหา x เข้าใกล้0ก่อน หา0ให้เจอ0อยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้ ลากเส้นประขึ้นไป ลิมิตซ้ายใช้เส้นไหนดี ที่ให้ปลายลูกศรมาสัมผัสกับกราฟ ติ๊ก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 ใช้เส้นโค้งเส้นนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นครับลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านซ้าย ค่าอยู่บนแกน y อยู่แล้วใช่ไหมครับ มันเกิน 1 ไปนิดๆเนาะก็ประมาณ 1.2 แล้วกัน นะครับ ส่วนลิมิตขวาครับก็ใช้เส้นสีเขียวโค้งๆขึ้นไป พอดีครูทำโค้งไม่ได้นะครูก็เลยทำลูกศรมันตรงๆ ก็จะได้ว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0ทาง ขวานะครับมีค่าเป็น 1.2 เหมือนกัน ดังนั้นลิมิตซ้ายและลิมิตขวาเท่ากัน จึงตอบได้ว่า ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0มีค่าเป็น 1.2 นะครับ ทันไหมครับ ไม่ทันกดหยุดก่อนย้อนดูให้เข้าใจนะครับ ต่อไปอีกอันนึงเขาให้หาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้1 1อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ ลากเส้นประขึ้นไปทำให้เราทราบว่า เส้นกราฟที่จะมาชนกับเส้นประนี้ก็มี 2 เส้นนะครับ โดยทางด้านซ้ายคือเส้นนี้ตืดสีชมพูนะครับ อยากทราบว่าลิมิตเป็นเท่าไหร่ ลากเส้นประไปที่แกน y นะครับ ดังนั้นจึงได้ว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1นะครับ มีค่าเป็น 0 ใช่ไหมครับ ต่อไปเช็คทางขวามั่งใช้เส้นไหน ติ๊กตอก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 ใช้เส้นนี้ อยากทราบว่าค่าลิมิตเป็นเท่าไหร่ ลากไปที่แกน y นะครับ ดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางด้านขวานะครับ มีค่าเป็น 0 ซ้ายก็ 0 ขวาก็ 0 ลิมิตข้อนี้จึงเป็น 0 นะครับเป็น 0 นะครับ ต่อไปให้หาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 0 มีเส้นกราฟมาให้ หาให้เจอ 0 อยู่ตรงไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปลากเส้นประขึ้นไปนะครับ ลิมิตซ้ายใช้เส้นไหนตืด ดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านซ้ายหรือทางด้านลบ ก็จะมีค่าเป็น 1 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านขวานะครับ หรือทางบวก ลิมิตก็ให้ค่าเป็น 1 เช่นเดียวกัน ซ้ายก็ 1 ขวาก็ 1 เลยทำให้เราทราบว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0มีค่าเป็น 1 นั่นเองนะครับ ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาค่าเท่ากัน โอเคไหมครับ ต่อไป next item ข้อที่ 7 นะครับ ข้อที่ 7 โจทย์ให้หาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2กับ 3 มีกราฟมาให้ อ้าว หาก่อนเลยลบ2อยู่ตรงไหนจ้าคนดีจ๋าลบ2อยู่ตรงนี้ ลากเส้นประขึ้นไป ตืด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 ลิมิตซ้ายใช้เส้นไหนดี ตืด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 เส้นสีน้ำเงินถูกไหมครับ ลิมิตซ้ายใช้กราฟเส้นนี้ อยากทราบว่าลิมิตซ้ายให้ค่าเป็นอะไร ลากเข้าไปหาแกน y ตืดให้ค่าเป็น 4 ดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2ทางลบก็มีค่าเป็น 4 และแน่นอนครับทางขวาก็ใช้เส้นสีเขียวลากเข้าไปเหมือนกันเพื่อให้ได้ค่า จึงได้ว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2ทางบวกให้ค่าเป็น 4 เพราะนั้นซ้าย 4 ขวา 4 ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2ลบ2ข้อนี้จึงกลายเป็น 4 ทันไหมครับ กลายเป็น 4 ต่อไปอีกอันนึงให้หาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 เอา 3 อยู่ตรงไหน ตรงนี้ ลากเส้นประขึ้นไป ลิมิตซ้ายใช้เส้นไหนดีครับ ที่ปลายของมันจะมาจรดกับเส้นประ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช้เส้นนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจึงให้ค่าเป็น 5 จึงได้ว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางลบให้ค่าเป็น 5 และทางขวาแน่นอนครับ ก็ต้องใช้เส้นนี้ พอดีครูทำเส้นโค้งไม่ได้นะครูเลยวาดลูกศรให้มันตรงๆนะครับ ลิมิตให้ค่าเป็น 2 จึงได้ว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางบวกหรือทางขวานะครับ ให้ค่าเป็น 2 ซ้าย 5 ขวา 2 ลิมิตไม่เท่ากันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสรุปลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ไม่มีลิมิตนั่นเอง เพราะว่ามันไม่เท่ากัน understand โอเคนะครับ ไปต่อนะ ต่อไปข้อที่ 8 ครับ ให้หาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 มีกราฟมาให้ อ้าว 2 อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ลากเส้นประขึ้นไป ตืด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 ลิมิตซ้ายใช้เส้น ไหนดี ติ๊กตอก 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 เส้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าลิมิตให้ค่าเป็นอะไร ลากไปจรดกับแกน y ตืดนะครับ จึงได้ว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางลบมีค่าเป็น 1 แน่นอนครับ อีกเส้นหนึ่งเป็นทางขวาแน่นอน ก็ให้ค่าเป็น 1 เช่นเดียวกัน ซ้ายก็ 1 ขวาก็ 1 ลิมิตข้อนี้จึงตอบ 1 นะครับ ตอบ 1 ทันไหมครับ ต่อมาข้อที่ 9 ครับ ลิมิต f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 2 2 อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ลากเส้นประขึ้นไป ลิมิตซ้ายใช้เส้นไหน เส้นโค้งตรงนี้ ถูกไหมครับ อยากทราบว่าให้ค่าลิมิตเป็นอะไร ลากไปจรดแกน y ได้เป็น 4 ลิมิตซ้ายได้ 4 ลิมิตขวาล่ะใช้เส้นไหน ตืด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 เส้นสีเขียว ถูกไหมครับ ดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าทางด้านขวาหรือเข้าทางด้านบวก ก็จะมีค่าเป็น 4 เช่นเดียวกัน ซ้ายก็ 4 ขวาก็ 4 ดังนั้นลิมิตข้อนี้จึงตอบ 4 ใช่ไหมครับ ตอบ 4 โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่ 10 ครับ ลิมิต f(x) นะครับ จงหาเมื่อ x เข้าใกล้ 2 2 อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ลากเส้นประขึ้นไป ตืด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 เข้าทางด้านซ้ายใช้เส้นไหน เส้นนี้ถูกไหมครับ ให้ค่าเป็น 1 นะครับ เวลาลากเส้นเนี่ย จะเข้าซ้ายหรือเข้าขวาเนี่ย ต้องดูดีๆว่าปลายลูกศรเนี่ยมันจะหลดกับเส้นประที่เราลากขึ้นไปหรือยังนะครับ มันง่ายที่สุดแล้วนะวิธีนี้นะครับ ดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางลบมีค่าเป็น1นะครับ เช่นเดียวกันทางขวาเข้าเส้นไหนดี ติ๊กตอกติ๊กตอกตรงนี้สีเขียวใช่ไหมครับ เห็นไหมปลายลูกศรจะหลดกับเส้นประพอดี ดังนั้นจึงได้ว่านะครับลิมิต f(x) นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านบวกก็มีค่าเป็น 0 ซ้าย 1 ขวา 0 ซ้ายขวาไม่เท่ากัน ดังนั้นข้อนี้ลิมิตจึงหาค่าไม่ได้ หรือว่าไม่มีลิมิตนั่นเอง โอเคไหมครับ เป็นไงพอได้ไหมนะครับ พอได้นะครับ ต่อไป 11 ครับ ให้หาลิมิตนะครับของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้พายนะครับอ้าวพายอยู่ตรงไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกตรงนี้ เสร็จแล้วลากเส้นประขึ้นไป ตืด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 ลิมิตซ้ายใช้เส้นไหน เส้นนี้ใช่ไหมครับ ปลายลูกศรจะหลดเส้นประพอดี อยากหาค่าก็ลากไปที่แกน y ดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้พายทางลบนะครับ อันนี้มันพิมพ์ไม่ได้เนาะพายทางลบ เครื่องหมายลบก็เลยอยู่ข้างบนนะครับ ได้ค่าเป็น 1 เช่นเดียวกันลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้พายทางบวก ก็ใช้เส้นสีเขียวลากไปได้ค่าลิมิตเป็น 0 นะครับ ซ้ายเป็น 1 ขวาเป็น 0 เพราะฉะนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้พายจึง ไม่มีลิมิตใช่ไหมครับ ไม่มีลิมิตตืดตืดตืดนะครับ อ้าว ข้อสุดท้ายมาดูกัน จงหาลิมิต f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 3 อ้าว มีกราฟมาให้ 3 อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ลากเส้นประขึ้นไป ตืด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 ลิมิตซ้าย ตืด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 หาค่าได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะไม่รู้ว่าเส้นกราฟเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ตรงไหน ก็เลยระบุค่า y ไม่ได้ ดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางลบจึงไม่มีลิมิตใช่ไหมครับ ไม่มีลิมิต เช่นเดียวกันนะครับ ทางขวาก็ใช้เส้นไหน ตืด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 ไม่รู้ว่าเส้นกราฟจะไปหยุดที่อะไร เพราะฉะนั้นก็หาค่าลิมิตไม่ได้ จึงได้ว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางบวกมันทำไม ไม่มีลิมิตนะครับ ซ้ายไม่มีลิมิต ขวาก็ไม่มีลิมิต เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 มันจึงไม่มีลิมิต โอเคไหมครับ ทันไหมครับ ถ้าไม่ทันตรงไหนนะครับ สามารถกดย้อนดูกี่ครั้งก็ได้นะครับ ดูจนกว่าตนเองจะเข้าใจนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ